อยากให้อาจารย์สมศักดิ์พูดถึงชื่อนิทรรศการแล้วก็แนวคิดของการแสดงงานครั้งนี้ค่ะ
เราแทบจะไม่เคยปรากฏการเอ่ยชื่อในด้านเทคนิคนำมาเป็นชื่อของนิทรรศการเลยเพื่อเป็นหัวข้อของชื่อนิทรรศการก็คืองานบนกระดาษและสีน้ำสำหรับศิลปินที่ทำงานจิตรกรรมเนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยนอกจากที่จะเขียนสีน้ำมันหรือสีอะคริลิกบนผ้าใบแล้วเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าทุกคนก็ยังทำงานบนกระดาษก็ต้องมีบ้างแต่ว่าทุกคนเนี่ยดูเหมือนว่าจะไม่ให้ความสำคัญกับงานกระดาษเลยฉะนั้นเมื่อเขาจัดนิทรรศการเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะนึกถึงอะไรที่มันเป็นอะไรที่ถาวรกว่าที่ดูมันอลังการกว่าพอมองถึงงานบนกระดาษแล้วรู้สึกว่ามันเป็น minor มันเป็นงานรองฉะนั้นตอนนี้ณวันนี้ ผมจึงตั้งใจที่จะยกให้งานกระดาษหรือว่าจิตรกรรมบนกระดาษเนี่ยมีความสำคัญเทียบเท่ากับงานบนแคนวาสแล้วขณะเดียวกันเนี่ยความรู้สึกของผมที่ในยุคปัจจุบันเนี่ยทุกครั้งที่มีงานแสดงงานจิตรกรรมของผมเองเนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่ใช้บนกระดาษ มาร่วมนำเสนอด้วยพร้อมๆกัน ฉะนั้นครั้งนี้จึงเป็นครั้งที่ผมต้องการคัดงานที่สร้างบนกระดาษขึ้นมาโดยเฉพาะอันนี้ก็ประกอบกับอากาศที่วิวทิวทัศน์ข้างล่างมันต้องไปเช้ามืด
การถ่ายเทงานแนว abstract ลงบนเทคนิคสีน้ำเนี่ยค่ะเริ่มมาตั้งแต่ช่วงไหนคะอาจารย์แล้วก็ตอนนี้คือมีการพัฒนามาถึงตรงไหนแล้วตอน
คือมันชอบหลายอย่างอ่ะเป็นคนเยอะทุกครั้งเนี่ยที่มีการทำงานศิลปะ
เป็นคนเยอะไม่ใช่น้อย
ผมเองผมจะใช้สีน้ำ
โยก็จะสังเกตเห็นไหมว่าแต่สังเกตว่ามันก็จะมีทั้ง
เป็นงานส่วนหนึ่ง และอีกส่วนก็คือสีน้ำมันหรือสีอะคริลิกอยู่ด้วยเสมอไม่เคยทิ้งแบบใดแบบหนึ่งเลยนะฮะอย่างงานนิทรรศการในครั้งนี้
รอยหยด ผสมปนเปกัน
ผมก็ได้นำงานชิ้น ในปี 1978 นั่นน่ะก็เป็นงาน ชุดแรกๆที่ผมได้นำ เทคนิคหรือว่าความคิดที่เกี่ยวข้องกับการทำงานศิลปะ เขียนบนสีน้ำแล้วจากงานสีน้ำเนี่ยมันก็ถูกถ่ายทอดออกมาบนสีน้ำมันหรือสีอะคริลิกในภายหลังครับแล้วเราจะเห็นนะฮะว่าสื่อสีน้ำเนี่ยเมื่อมันถูกแปลงมาเป็นสีน้ำมัน ในสีน้ำมันของผมเองเนี่ยเราก็จะเห็นการทำให้ใสด้วยสีน้ำมันด้วยการใช้น้ำมันลินสีดหรือว่าน้ำมันสนให้มีส่วนผสมให้มากขึ้นได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นอันนี้ถือว่ามันเป็นลักษณะพิเศษส่วนตัวของผมเองเลยแล้ว การพัฒนาอันนี้นะฮะมันก็จะต่อเนื่องมาเรื่อยๆสอดสลับกันไปตลอดเวลาแล้วก็มาอยู่ช่วงหนึ่งตั้งแต่ปีรู้สึกจะคศประมาณสัก1992 ทำสีอะคริลิกบนกระดาษแต่ว่าช่วงนี้ ในช่วงยุคนี้นะฮะมันจะเป็นงานที่ ไม่ได้เป็นงานที่มีความโปร่งใสแบบสีน้ำมากแต่มีความเข้มข้นมีเนื้อสีของสีอะคริลิก นะที่เป็นอะคริลิกแท้ๆแต่ผสมผสานกับ วิธีการขูดขีดหรือวิธีการเพิ่มเติมด้วยดินสอและดินสอสีด้วยฉะนั้นไอ้ชุดเนี้ยก็เป็นชุดสำคัญที่ผมก็นำมา เพื่อจัดนิทรรศการควบคู่กับงานสีน้ำที่เขียนขึ้นในยุคปัจจุบันเพื่ออะไรฮะมันเหมือนกับว่าเราได้ถอยกลับไปเพื่อมองดูเส้นทางของการทำงานของตัวเองแล้วก็นำงานสองส่วนเนี่ยเอามาสนทนากันเอามาให้มันเกิดการรับรู้ซึ่งกันและกันแล้วก็ทำให้ผู้ชมเนี่ยได้มองเห็นว่า ความคิดของเรากับเทคนิคของเราเนี่ยมันมีความสอดคล้องกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็เปรียบเทียบระหว่างยุคหนึ่งกับอีกยุคหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น
อยากให้อาจารย์สมศักดิ์แนะนำเกี่ยวกับวิธีการดูงาน abstract สำหรับบุคคลทั่วไปค่ะเราจะดูงานแนวนี้ ยังไงดีคะอาจารย์
ก็คงไม่ยากสำหรับผู้ที่จะมาชื่นชมงานศิลปะถ้าเราจะพูดถึงความเป็นสาระจริงๆแล้ว งานศิลปะทุกประเภทนะไม่ว่าจะเป็นรูปแบบที่เหมือนจริงมันก็จะนำเสนอความเป็น abstract ในตัวของมันเองหรือว่างานที่เป็นแบบนามธรรมที่เราเรียกว่า abstract เนี่ยที่มันไม่นำเสนอความเหมือนจริงตามสายตาเห็นมันก็คือ abstract แต่คราวนี้ถ้าเผื่อว่า แบบง่ายๆสำหรับผู้เข้ามาชื่นชมงานศิลปะเนี่ยผมคิดว่า เรามาชมสิ่งที่เป็นประดิษฐกรรมทางความคิด ของคนทำงานศิลปะเราไม่ได้มาดูภาพถ่ายที่เหมือนจริงที่ดูแล้วเรารู้เรื่องนะแต่เราคิดว่าเรามาดูอะไรที่มันเป็นงานที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาจากความรู้สึกหรือจากความ ที่มีที่มาที่ไปที่มาจากสิ่งแวดล้อมจากธรรมชาติจากความนึกคิดฉะนั้นงานที่มันปรากฏรูปออกมาเนี่ยไม่ว่ามันจะเป็นสไตล์แบบไหนนะฮะผมอยากให้คนดูเนี่ยทำใจให้นิ่ง คือโดยที่ไม่ได้ตั้งเป้าหมายเอาไว้ว่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เสมอไปแต่ว่าให้งานที่มันอยู่ข้างหน้าเรานี้นะฮะมีปฏิสัมพันธ์กับความคิดของเรากับความรู้สึกของเราโดยตรงงาน abstract จริงๆแล้วมันมีอยู่แค่สองแนวทางใหญ่ๆที่เราเห็นกันนะฮะอย่างแรกก็คือความเป็น abstract ที่คือหมายความว่ามันจะมีวิธีการนำเสนอที่เรียบง่าย บางศิลปินบางคนเขาจะทำงานลักษณะกึ่ง เป็นงานแนวเรขาคณิตเราอาจจะเห็นวงกลมสี่เหลี่ยมแล้วกับพื้นเรียบๆหรือเห็นเส้นไม่กี่เส้นขีดเป็นเส้นตรงเส้นนอนหรือจัดเป็นวางจังหวะของช่องไฟต่างๆอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่ง รวมทั้งอีกแบบหนึ่งซึ่งมันอาจจะมีลักษณะของในเชิงของรูปร่างที่เป็นแบบธรรมชาตินะที่เห็นรูปร่างอาจจะเหมือนกลุ่มก้อนเมฆบ้างรูปร่างเหมือนกับต้นไม้เหมือนกับภูเขาอะไรอย่างนี้เป็นต้นซึ่งลักษณะใหญ่ๆสองอย่างเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของผู้ชมแต่ละคนซึ่งไม่เหมือนกันไงฮะนะแล้วก็มันก็อาจจะมี ประเด็นที่น่าสนใจในแต่ละสไตล์ของงาน abstract อย่างเช่นบางภาพให้ความสำคัญกับสี บางภาพให้ความสำคัญกับรูปทรงนะฮะบางภาพก็ให้ความสำคัญกับ สิ่งที่มันปรากฏขึ้นมาเป็นรูปเชิงความคิดซึ่งเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรซึ่งทำให้คนดูเนี่ยเปิดจินตนาการของตัวเองแล้วก็ใช้ความรู้สึกพื้นฐานของตัวเองเชื่อมร้อย ความรู้สึกของเขากับรูปแล้วก็สนองตอบออกมาเป็นความคิดอีกทีหนึ่งอย่างนี้เป็นต้น
สำหรับนิทรรศการงานบนกระดาษและสีน้ำโดยสมศักดิ์ เชาวน์ธาดาพงศ์นะคะจัดแสดงที่หอศิลป์วังหน้านะคะตั้งแต่วันที่ 8 กรกฎาคมถึง 7 สิงหาคม 2559 ค่ะ